สวัสดีค่ะ โมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ก็เป็นการเดินทางและขับรถของเราอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นการเดินทางกลับจากโชคชัยนะคะ ไปเส้นถนนโชคชัยเสิงสางค่ะ วันนี้เราต้องไปพักที่เสิงสางนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วค่ะ เราก็ติดต่อเรื่องที่พักเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอารถมาจอดในที่พักเลยนะคะ เป็นการพักคืนเดียวค่ะ เพื่อรอการเดินทางในวันพรุ่งนี้เนาะ ก็จองห้องเตียงสองชั้นเตียงคู่ค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดแล้วก็โอเค แต่เรายังไม่ได้ลองทดลองอาบ แต่เดี๋ยวทดลองอาบอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็มีกาน้ำร้อน แก้วน้ำร้อนให้สองใบ แล้วก็มีผ้าขนหนูให้สองผืนค่ะ ไม่มีผ้าเช็ดมือนะคะ มีตู้เย็นให้ค่ะ มี air condition เนาะ แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆ อยู่มุมซ้ายมือเก้าอี้หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็มีทีวี และก็มีพัดลมเสริมค่ะ กันร้อนเนาะ ก็จะมีรายละเอียดการเข้าห้องพัก แล้วก็มี Wi-Fi แล้วก็มีข้อกำหนดห้ามเนาะ ห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็มีรายการอาหารที่เราสามารถสั่งมากินที่ห้องได้นะคะ อาหารก็ถือว่าราคาน่าจับต้องค่ะ แล้วก็มีข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการเช็คอินและเช็คเอาท์นะคะ สถานที่รอบๆของที่พักของเราก็ร่มรื่นดีค่ะ อาหารมีห้องจัดโซนอาหาร เราสองคนก็ไปชิมอาหารกันก่อนเลย หลังจากเก็บเสื้อผ้าเข้าห้องเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปชมอาหารที่โมนาและลุงสั่งมากินเลยดีกว่า ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกินอาหารตามอัตภาพนะคะ ก็เป็นเน้นไม่เผ็ดมาก ลุงก็นั่งรออาหารกันต่อไป ธรรมชาติข้างๆ รอบข้างสระน้ำดีค่ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ก็ยังมีโค้กรุ่นเก่าขวดแก้วโก๊กโก๊กโก๊กอยู่เนาะ เป็นขวดแก้วสามารถดีดดังเป้งเป้งเป้งค่ะ อาหารที่เราสั่งมาอันนี้ก็สันนิษฐานว่าไก่ทอดกระเทียมแต่ยังไงก็ไม่รู้เนาะ ที่รู้ๆอันนี้คือกะเพราไก่แน่ๆ ไม่เผ็ดมาก แต่เป็นของลุงนะคะ เพราะว่าโมนาไม่เอาเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปก็นี่รอบๆ มีสระน้ำ สระน้ำที่ถือว่าใช้ได้รอบๆ ธรรมชาติดีค่ะ ธรรมชาติแบบบ้านๆดีอะ ลุงก็เดินเที่ยวรอบๆสระน้ำ มีสระน้ำหลายหลายบ่อค่ะเนาะ แล้วก็มีดอกไม้สวยๆที่เบ่งบานรอรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเข้าพักนะคะ คนไหนสนใจก็จะดูท้ายคลิปเนาะว่าติดต่อที่ไหนได้บ้าง แต่เวลาโทรติดต่อค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ เป็นยังไงก็ search ตาม GPS แล้วก็มาที่พักได้เลยค่ะ ที่พักใช้ได้ค่ะ ก็มีตามนี้เลยเนาะ โมนาก็พักห้องธรรมดาค่ะ สวัสดีค่ะ